ไข่ทอเนี่ย เดี๋ยวแก้วบองมาเหมาไป
โอ้
มาลูกมาอุดหนุน
ยายขายอะไร ขายหยัง
ผัก
ปีนี้จักปีแล้วคือสวยแท้
80
80 ปีสวัสดีครับ
ซื้อได้บ่ล่ะฮะนี่
ยายชื่ออะไร
แม่พร
แม่พร อ๋อ ขายผักพนา
มาอุดหนุนมาอุดหนุน
มีผู้พร้อมพี่น้อง
มี
มัดเท่าไหร่ยาย
มาละ10
มาละ10 บาท มา10 บาท บอกภาษาบ้านเฮาเนี่ยนะยาย
เออ
เออ
ไม่บอก
มีอย่างเนี้ย
นี่
ไอ้นี่
ใส่ไปเลยนั่นน่ะ
ใจเราแล้ว
50 15 20 25 30 ทุกคนถุงนี้30
ใส่เลยใส่เลย
บาท นี่15 บาทโอ้ ได้เยอะเลย ทุกคนยังไม่ถึง200เลยเต็มถุงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมา ตองมาขาย
นี่ใบตองห้ามไม่พูดอยากเอามา
อันนี้ใส่ไข่เจียวนะอ่ะ
จ้า
ให้แม่ค้าใส่ถุงให้ครับ แม่ค้าใส่ถุงให้ แม่ค้าสุดสวย
เอาหัวได้บ่เนี่ย
อะไรมันจะมาจับมาปีนี้อายุเท่าไหร่
อ่า
คุณยายอารมณ์ดีมาก
80 ยังแจ๋ว
คุณยายอ่ะคุณยายอารมณ์ดีนะ
เอาอารมณ์ดีตัว
เออ ได้เบี้ยคนชราป่ะครับ
อารมณ์ดี ได้
ได้เงินหมื่นยัง
ได้
ได้หมดแล้ว
ยัง โอ้ยแม่พรได้ แม่พรเจ้าได้เดี๋ยวสิ
บอกว่าสิบอกว่าขันได้แล้วกะโอเคแล้ว
หมดแล้ว
เออ อ๋อได้แล้วหมดแล้ว
จ้า
ได้เงินหมื่นดิจิตอลแล้วได้แล้วเหมือนแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อใส่หนีทกสเหมือนไป
เหมยยังว่าท่านจะเคิงอยู่มันเมื่อเดียวมันเป็นเคิงสี่สองสามแสนคุณด้วยนะ
ท่านได้ใส่
น้ำย้ายก่อนเนี่ยคือเบ้ามวนเถอะย้าย
เอ้
เดี๋ยวเราสิมา
ย
ปลูกเองป่ะครับ
จ้าปลูกเอง
ปลูกเองจ้า
ปลูกเองจ้า
เออ
นับให้แล้วเนี่ยเท่าไหร่
นับไปเล่า
เอา
นะ
3 4 5 6 7 8 10 11 12โกงไม่ค่าเดี๋ยวบ่เนี่ย
ได
โกง้โลด
ถ้าอยากโกงก็โกงไปเลยไม่เป็นไรตามใจได้เลย
ตามใจ ขัดใจ มันสิตายก่อน
ก็อยู่ไปอย่างนี้ฮะ
เมื่อนี้ให้เล่นเกม
เอาขนมหมกพุ่น
เมื่อนี้ลาสิให้เล่นเกมเด้
เอาเล่นไปเบิ้ง
เล่นวางไหน
ให้ย้ายรับตาละให้ย้ายจับว่าย้ายสิเอาเงินกองไหน
ให้รับตาไว้
ตายบ่บัด
ให้รับตาไว้รับตาก่อน ย้ายรับตาเด้อ
จ้า
มี1 2 3นะ
จ้า
มี1 2 3ให้ย้ายเลือกว่าย้ายสิเอาเบอร์ไหน
พุ่น คักบ่บัดนี่
เที่ยวกองไหน
เดี๋ยวเด้อมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ย้ายรับตาก่อน
เอา
ตายบ่บัดนี้แม่พรเจ้าตายคักๆ
มี3เบอร์เอาเบอร์ไหน
ใส่บุบาทเนี่ย
1 2 3
มี 1 2 3เลือกเบอร์
เรียกเบอร์
เลือกเบอร์
เจ้าว่าเบย
เว้าเว้าแฮะ
ย้ายเลือกเบอร์เอาเบอร์ไหนมี1มี2มี 3 ไหวาครับ
ให้ว่าติโอ้ว่าให้ไปหาเบอร์
ครับไหวา
เสี่ยงโชค
มักเบอร์ใด หนึ่ง
ว่าโลด เบอร์ใด
เบอร์ 1 ตัว
เบอร์ 1 เบอร์ 1
มื่นไปตา
เบอร์ 1 หยิบเลยครับ นี่
เอาแม่นั่น 4,000
5,000
5,000
<laughs>
เติมเพิ่นไป
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ยิน
อวยพรให้หล่าก่อน อวยพรให้หล่าก่อน
ขอให้โชคดี ให้ร่ำให้รวย
ให้โชคให้หมาน
ครับ
ให้ร่ำให้รวย ให้โยโย่ยิงยิง ให้ได้ทุกสิ่งคำปรารถนา
ครับ
ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้นอนหลับฝันดี ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ให้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าเด้อ ลูกเอ้ย ให้บุญค้ำบุญสู้ ให้
ยายคืออวยพรคักแท้วะ
เจริญเด้อลูกเอ้ย
ครับ ยายบอกแฟนคลับแน่ว่าบ่เอาคืนเด้อ ให้แล้วบ่เอาคืน
จ้า สา
บอกว่าน้องดิวให้แล้วบ่เอาคืนฟังแต่
อันไปเฮือนแม่เทื่อหนึ่งอยู่ข่อยเงินแม่ 1,000 ผู้ใด
เอ้า
แต่ว่าจริงๆ ว่าได้เฮือนอีนางติ่งนั่นน่ะ เออ แล้วท่านแม่เทื่อเดียว <laughs> ก็ไปอยู่ ไปหาแม่เทื่อหนึ่งอยู่เพิ่น
ตอนไปหา
2 ปี 2 ปีนี่ปี 3 เราไปตั้งปีที่ 2 3
แสดงว่าน้องดิวเคยให้เงินยาย 1,000
ให้แล้ว 1,000
ครับ
เว้ากับอีนางติ่งอยู่ เออ ก็เลยว่างานคือบ่บอกแม่แน่ สิไปพอโมทนาอยู่ตัวจัก 10 จัก 20
เออ
เลยว่าสิคือบ่เห็นบอกแม่แน่ อีนางติ่งเลยว่าเพิ่นลืมมื้อใดบูวางเจ้ บ่คือพ่อซ้ำบ่ทัน
ไปหล่าสิไปแล้ว
เออ
ฮักหลายแพงหลาย
เอ้ย ให้เจริญเจริญเด้อลูกเอ้ย